สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า เรามักมีข้อถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องแนวทางในการทำเกษตร คือใครถ้าคิดว่าจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมักจะถูกตั้งคำถาม โดยเฉพาะคนที่เคยทำเกษตรเคมีมาก่อนเมื่อเห็นเราคิดจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขามักจะปรามาสไว้ล่วงหน้าเลยว่า มันไม่มีทางทำได้หรอก การไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ย มันไม่มีทางได้ผลผลิตที่ดีมันไม่มีทางต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดี นั่นคือ คำปรามาสคำดูถูกของเคยทำเกษตรอินทรีย์คนเคยทำเกษตรเคมีมาก่อนมักจะบอกกับเราแบบนี้ ผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ ผ่านมา 6-7 ปีที่ผมเริ่มทำมา อย่างแรกเลยคนที่จะทำเกษตรอินทรีย์ได้เนี่ยต้องมีความเชื่อและความศรัทธา ว่ามันจะทำได้นะครับผมมันทำได้จริง ตามแบบที่ปราชญ์เกษตรหลายๆท่านเคยสอนเอาไว้นะครับผมว่ามันทำได้แน่ๆขอให้มีความเชื่อและความศรัทธาในเรื่องที่เราจะทำ อย่างที่สองเราต้องมีองค์ความรู้ องค์ความรู้ของเกษตรอินทรีย์เนี่ยหลัก ความรู้ที่สำคัญคือความรู้เรื่องดินนะครับผมเราต้องเข้าใจดิน ดินจะมีความอุดมสมบูรณ์ดินจะเป็นดินที่ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ดินในพื้นที่ของเราจะเป็นดินเหนียวดินทรายดินร่วน หรือดิน ที่เป็นภูเขาเนี่ยเราจะปรับปรุงดินให้มันดีมีความสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกต้นไม้เหมาะแก่การที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ยังไง นั่นคือ ความเข้าใจเรื่องดิน อย่างที่สองนะครับผม เราต้องเข้าใจธรรมชาติ เราต้องเข้าใจระบบนิเวศที่อยู่ในสวนของเราทำยังไงให้ระบบนิเวศเนี่ย มันมีองค์ประกอบที่ดี องค์ประกอบที่ดีของระบบนิเวศก็คือมันมีห่วงโซ่อาหารมันมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีจุลินทรีย์มีสัตว์ใหญ่ที่เป็นห่วงโซ่อาหารคอยช่วยเหลือเราในการทำเกษตร อย่างที่สาม เราต้องเปลี่ยนมุมมองการมองหญ้า การมองหญ้าเนี่ยหลายๆคนทุกๆคนนะครับผมแทบจะทุกคนที่ทำเกษตรเนี่ยหรือแม้แต่คนที่ไม่ทำเกษตรจะมองว่าหญ้าคือวัชพืช หญ้าคือสิ่งที่ต้องกำจัดออกไปในพื้นที่ อย่างแรกเลยคือมันดูไม่สวยงาม มันดูรกรุงรังดูไม่สวยงาม อย่างที่สองเราเข้าใจว่ามันมาแย่งอาหารของพืชที่เราปลูกอยู่เพราะฉะนั้นการจะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีต้องไม่มีหญ้า นั่นคือความเข้าใจผิดของเรามาตลอด เราต้องเข้าใจเรื่องหญ้านะครับผมอย่างแรกเราย้อนกลับไปเรื่องดิน ดินจะมีความอุดมสมบูรณ์ได้นะครับผมดินที่ดีมันมีองค์ประกอบอะไร ดินที่ดีก็ มีดินนะครับผม มีอินทรีย์วัตถุ มีความชื้นมีจุลินทรีย์นะครับผม นี่คือองค์ประกอบของดินดินมันต้องมียังไงครับผมมีความร่วนซุย การจะทำให้ดินมีความร่วนซุยได้ยังไงครับผม ก็อาศัยหญ้า อาศัยจุลินทรีย์อาศัยใบไม้อย่าทำให้ดินมันเปลือยเปล่านะครับผมการทำให้ดินเปลือยเปล่าเนี่ยเมื่อดินเปลือยเปล่าเนี่ยมีแสงแดดมากระทบกับดินมันจะทำให้ดินแห้งนะครับผมดินแห้งดินกระด้างนะครับผมขุดไปทีเนี่ยจอบเอาจอบขุดไปเนี่ยโอ้โหสะท้านมือเลยเพราะมันแข็งมากนะครับผมดินแบบนี้ปลูกอะไรก็ไม่งามนะครับผมเพราะว่ามันเจอกับแสงแดดแผดเผามันไม่สามารถมีความชื้นในดินนะครับผมการที่จะทำให้ดินมันมีความชื้นได้ ก็ต้องมี หญ้าแห้งมีฟางมาห่มมันนะครับผมมีร่มเงาให้มันนะครับผม วิถีทางธรรมชาติก็คือเราใช้หญ้านะครับผมใช้หญ้าเป็นตัวคุมดิน หญ้าที่มันเติบโตมาเนี่ยไม่ต้องไปทำลายไม่ต้องไปฉีดยาให้หญ้าไม่ต้องไปตัดหญ้าให้หญ้ามันคุมดินหญ้ามันจะคุมดินแล้วทำยังไงครับผมมันจะเกิดผลยังไง มันจะทำให้มันเก็บความชื้นได้นะครับผมพอดินมันมีความชื้นนะครับผม จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี่ยจุลินทรีย์ เป็นสัตว์ที่เรามองไม่เห็น ทำหน้าที่ย่อยนะครับผมจุลินทรีย์เนี่ยจะทำหน้าที่ย่อยทุกอย่างที่มันเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับผมอินทรีย์วัตถุก็คือพวกหญ้าใบไม้ซากพืชซากสัตว์ จุลินทรีย์จะทำหน้าที่ย่อยจุลินทรีย์จะทำงานได้ก็ต้องมีความชื้นคือมีน้ำมีความชื้นดินมีความชื้นมันถึงจะทำงานถ้าดินแห้งๆมันไม่ทำงานมันหยุดทำงานมันไม่ตายแต่มันไม่ทำงานมันไม่ขยายพันธุ์มันไม่ย่อยนะครับผมการย่อยของจุลินทรีย์เนี่ย จะทำให้เกิดธาตุอาหารธาตุอาหารที่เราต้องการ NPK รวมถึงธาตุรองอีกประมาณ 14-16 ชนิดนะครับผมเพราะฉะนั้น ในดินของเราเมื่อมีหญ้ามีซากพืชซากสัตว์มีจุลินทรีย์คอยทำงานคอยย่อยสลายปฏิกิริยาของการย่อยจุลินทรีย์เนี่ยมันทำให้เกิดธาตุอาหารพอเรามีธาตุอาหารครบแล้วเนี่ยต้นไม้เราก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับผมนั่นก็คือ การทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์เราก็เลยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยทีนี้ พอมีปุ๋ยมีดินที่ดีนะดินมันมีปุ๋ยที่ดีแล้วเนี่ย แมลง โรคพืชเนี่ยเราจะป้องกันยังไงเราจะจัดการกับมันยังไงเพื่อไม่ให้มันมีโรคพืชและแมลง ก็อย่างที่บอกนะครับผมระบบนิเวศเราต้องเข้าใจธรรมชาติธรรมชาตินี่คือระบบพึ่งพากันเป็นห่วงโซ่อาหารสัตว์เล็กกินสัตว์ใหญ่นะครับผมเป็นห่วงโซ่อาหารนะครับผม ถ้าเรามีหญ้า เรามีความสมบูรณ์ของระบบนิเวศใกล้เคียงป่ามากที่สุด สัตว์เล็กๆก็จะมาอาศัยอยู่ สัตว์เล็กๆอย่างแรกเลยก็คือจุลินทรีย์ทำหน้าที่ย่อยอย่างที่กล่าวมาแล้ว อย่างที่สองแมลงปอผีเสื้อนะครับผม สัตว์ใหญ่ก็มาอีกหน่อยนึงสัตว์ที่อยู่ใต้ดินเนี่ยนะครับผมนอกจากจุลินทรีย์เนี่ย ก็จะมีพวกไส้เดือนตะขาบตะเข็บแมลงต่างๆสัตว์ต่างๆที่อยู่ในดินนะครับผมที่ช่วยย่อยอาหารถ่ายมูลออกมาอย่างไส้เดือนเนี่ยถ่ายมูลออกมานะครับผม มันก็จะทำให้ เรามีปุ๋ยโดยธรรมชาตินะครับผมแล้วมันจะมีไส้เดือนอยู่ได้ยังไงดินไม่มีเคมีนะครับผมดินเราไม่มีเคมีปนเปื้อนนะครับผมมันก็จะมาอาศัยอยู่สัตว์พวกนี้ก็จะมาอาศัยอยู่แล้วสัตว์นี้พวกนี้จะมาอาศัยอยู่นอกจากว่าไม่มีเคมีแล้วนะครับผมมันก็ต้องมีความชุ่มชื้นมันมีที่หลบภัยมีที่อยู่อาศัยของมันนั่นก็คือมีหญ้ามีใบไม้ทับถมกันอยู่สัตว์เล็กๆพวกนี้มันถึงจะอยู่ได้นะครับผมมันอยู่ใต้ใบไม้แล้วก็อยู่ใต้ดินลงไปนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องมี สัตว์เล็กๆจะอยู่ได้ก็ต้องมีพวกไส้เดือนนะครับจะอยู่ได้ก็ต้องมีพวกซากพืชซากสัตว์มีเศษหญ้าที่ตายทับถมกันอยู่นะครับผมนี่คือ สัตว์เล็กๆสัตว์ที่ใหญ่มาหน่อยนะครับผมพวก แมลงปอ ผีเสื้อเต่าทองอะไรพวกนี้แมลงพวกนี้นะครับผมมันมีทั้งแมลงที่เป็นตัวร้ายกับแมลงที่เป็นตัวดีแมลงที่เป็นตัวร้ายในพวกเพี้ยต่างๆนะครับผมเพี้ยต่างๆเพี้ยแดงเพี้ยไฟนะครับผมเพี้ยน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับผมเพี้ยแป้งนะครับผม แมลงอีกที่มากินเพี้ยมันจะมีพวกอะไรบ้าง พวกเต่าทองนะครับผมจะเป็นแมลงที่ดีเต่าทองเนี่ยจะมากินเพี้ยเพราะฉะนั้นจำนวนเพี้ยเนี่ยมันก็จะไม่เยอะนะครับผมมันก็จะไม่เยอะ แมลงปอเนี่ยก็กินเพี้ยได้นะครับผมแมลงปอที่เราเห็นนะฮะที่มันบิน เหมือนเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันก็กินเพี้ยกินยุงนะครับผมแมลงปอนะครับผมและสัตว์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยสัตว์พวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำพวกกบพวกเขียดนะครับผมกบเขียดคางคก จิ้งเหลนกิ้งกาพวกนกนะครับผมไอ้นกพวกนี้มันมาทำอะไรครับผมมากินแมลงนะครับผมมากินแมลงกบเนี่ยมันก็กินแมลงนะครับผมนกก็กินแมลงเพราะฉะนั้น แมลงที่มันเป็นอันตรายกับเราเนี่ยมันก็จะถูก สัตว์ใหญ่กว่ากินเข้าไปเป็นห่วงโซ่อาหารกินต่อกันไปเรื่อยนะครับผม นี่คือเรื่องของระบบนิเวศคือต้องทำระบบนิเวศให้มันมีความอุดมสมบูรณ์ต้องมันมีภาวะพึ่งพากันเกื้อกูลกันของระบบนิเวศ คือนกมันจะมาอาศัยอยู่เนี่ยที่นี่มันต้องมีแมลงให้มันกินพอสมควรนะครับผมกบมันจะมาอาศัยอยู่มันต้องมีความชื้นมีป่าหญ้ามีที่อยู่อาศัยและมีแมลงให้มันกินเป็นอาหารนั่นคือระบบนิเวศมันจะช่วยเราในการที่จะทำให้เราไม่มีโรคและแมลงเราอาศัยระบบนิเวศไม่ต้องไปใช้ยาฆ่าแมลงเพราะนั้นโรคแมลงพวกเพลี้ยต่างๆที่เป็นอันตรายต่อต้นไม้เนี่ย มันจะถูกกำจัดไปเราก็ไม่ต้องไปเสียยาฆ่าแมลงนะครับผมนี่คือหลักการของท่านการทำเกษตรอินทรีย์ถ้าเรารู้เรื่องระบบนิเวศเราทำระบบนิเวศให้มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันก็ไม่มีโรคและแมลงมีบ้างแต่อยู่ในปริมาณที่น้อยไม่สามารถที่จะทำลายต้นไม้เราได้นะครับผมการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยทำง่ายๆเลยก็คือ ปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยทำได้ปลูกไม้ยืนต้นต้องเลือกต้นไม้ที่มันไม่มีโรคและแมลงสะเดาเนี่ยใบมันขมดอกมันขม แมลงไม่ชอบกินมันจะไม่มีแมลงมารบกวนต้นไผ่ ใครเคยเห็นไปฉีดยาให้ต้นไผ่ปะไม่มีต้นไผ่เนี่ยปลูกมันต้านทานต่อโรคมันคล้ายๆมันมีภูมิคุ้มกันของมันในตัวไม่มีโรคและแมลงไปทำร้ายมันได้นะครับผม นี่คือการเลือกต้นไม้ก็เป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นองค์ประกอบสำคัญของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยทำความเข้าใจกับจุลินทรีย์ทำความเข้าใจกับดินทำความเข้าใจกับหญ้า ทำความเข้าใจกับระบบนิเวศที่ให้เกิดระบบพึ่งพาเกิดห่วงโซ่อาหารเป็นระบบนิเวศที่ดีในสวนของเราแล้วเราจะทำเกษตรอินทรีย์ได้อย่างสบายใจสบายมากไม่เหนื่อยแรงไม่เสียเงินประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำเกษตรและเกษตรอินทรีย์มันเกิดขึ้นได้ แต่สำหรับคนที่ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับผมปลูกเพื่อขายนะครับผมปลูกเพื่อกินนี่ไม่เท่าไหร่เรามีโรคและแมลง มารบกวนในพืชที่เราปลูกไว้กินพวกพืชผักสวนครัวพวกคะน้าแตงกวาพวกบัวพวกถั่วฝักยาว ตะข่าตะไคร้อะไรต่างๆที่เราปลูกเอาไว้กิน โรคและแมลงถ้าเราปลูกแล้วกินเนี่ยเราทำเกษตรอินทรีย์ได้เพราะเราไม่ต้องสนใจเพราะเราไม่ต้องการรายได้ แต่เราถ้าต้องการรายได้จากการทำพืชผักสวนครัวในการทำเกษตรเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ายากยากมากนะครับผมการจะทำแตงกวาแบบอินทรีย์การจะทำถั่วฝักยาวแบบอินทรีย์การจะทำปลูกคะน้าแบบอินทรีย์เนี่ยต้องเลือกฤดูอ่ะ ฤดูที่ดีที่สุดก็คือฤดูหนาวโรคและแมลงไม่ค่อยมีและผักพืชผักทุกนี้เติบโตเร็วแต่ถ้าปลูกฤดูอื่น ค่อนข้างยากนะครับผมเพราะฉะนั้น อะไรที่พืชผัก พวกนี้ไม่พืชที่ไม่เหมาะ กับการทำเกษตรอินทรีย์เราก็อย่าไปปลูกมันเราเลือกปลูกพืชที่มันเหมาะนะครับผมเพราะมันมีพืชบางชนิด ที่มันทำเกษตรอินทรีย์ค่อนข้างยากถ้าเราคิดจะทำอะไรได้เนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มทุนนะครับผมนี่คือหลักการง่ายๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเถียงกันในเรื่องที่เวลาปลูกพริกปลูกมะเขือเนี่ยยังไงก็ต้องฉีดยาไม่ฉีดยาก็ไปไม่รอดอันนี้ก็อาจจะมีส่วนถูกนะครับผมแต่ส่วนที่ถูกต้องที่สุดก็คือเลือกพืชให้มันถูกเหมาะแก่การทำเกษตรอินทรีย์ก็คือพืชที่มันมีความต้านทานต่อโรคนะครับผมพืชที่มันไม่เป็นโรคง่ายมีภูมิต้านทานโรคและแมลงมันจะทำให้เราทำเกษตรอินทรีย์แบบ ไม่ประสบความล้มเหลวนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เข้าใจหลักการนะครับผมของการทำเกษตรอินทรีย์ โดยเฉพาะสิ่งที่ผมบอกดินจุลินทรีย์ระบบนิเวศนะครับผมส่วนเรื่องน้ำเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับผมน้ำในเกษตรเคมีเขาก็ให้น้ำนะครับผมเกษตร อินทรีย์เขาก็ให้น้ำให้ไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่ว่าแหล่งน้ำมันมาจากไหน ถ้ามาจากน้ำบาดาลต้นไม้มันก็จะโตช้าหน่อยถ้ามาจากน้ำที่มันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มาจากคลองแม่น้ำลำคลองหรือเราขุดสระเอาไว้เนี่ยน้ำจากธรรมชาติเนี่ยต้นไม้มันก็จะโตเร็วหน่อยนี่ครับเป็นเรื่องความแตกต่างเรื่องน้ำนะครับผมเพราะฉะนั้น เกษตรในยุคนี้นะครับผม มันต้องประหยัดต้นทุนนะครับผมต้นทุนในการผลิตนะครับผม ถ้าเรามัวแต่ใช้เคมี เคมีเนี่ยมันแพงขึ้นทุกวันเพราะว่าเคมีผลิตมาจากน้ำมัน น้ำมันเนี่ยเราต้องขุดมาใช้เราต้องสั่งซื้อมาจากต่างประเทศนะครับผมเราไม่สามารถผลิตน้ำมันได้เอง นะครับผม เพราะฉะนั้นการซื้อการนำเข้าน้ำมัน มันจึงมีต้นทุนที่สูง นะครับผมยาฆ่าหญ้า สารเคมีฆ่าแมลงปุ๋ยเคมีเนี่ยผลิตจากน้ำมันทั้งนั้นเพราะนั้นนับวันน้ำมันมันจะแพงขึ้นแพงขึ้นเพราะฉะนั้นปัจจัยที่เป็นปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงมันก็จะแพงขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้น ปัจจัยในการผลิตแพงขึ้นแต่ราคาผลผลิตไม่ได้แพงตามเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ไม่รอดนะครับผมทำไมน้ำมันมันแพงขึ้นทุกวัน เพราะว่าน้ำมัน มันเป็น ธรรมชาตินะครับผมมันเป็นเราต้องขุดมาจากแหล่งธรรมชาตินะครับผมมันเป็นทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรพวกนี้สักวันมันจะหมด ถ้ามันเหลือน้อยเหลือน้อยเหลือน้อยยังไงน้ำมันก็แพงขึ้นน้ำมันแพงขึ้นก็ทำให้ ปัจจัยการผลิตพวกนี้ที่ต้องใช้วัตถุดิบจากน้ำมันมาผลิตเนี่ยมันก็ต้องแพงนะครับผมเพราะนั้น ถ้าจะอยู่รอด จากการทำเกษตร ต้องรู้จัก การประหยัดต้นทุนต้องรู้จักอะไรที่สมควรซื้ออะไรที่ไม่สมควรซื้อนะครับผมราคาปัจจัยการผลิตแพงขึ้นทุกวันแต่ ราคาผลผลิตเราไม่ได้แพงตามต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากมาทำเกษตรแล้วมาประกอบอาชีพเกษตรเพื่อสร้างรายได้จากการทำเกษตร อย่างแรกครับผม ทางรอดทางเดียวของ คนทำเกษตรทุกวันนี้นะครับผมต้องเริ่มจากเกษตรอินทรีย์ทำได้แน่นอนครับผมสวัสดีครับ